มามามาจัดของให้เขาเลย
สวัสดีครับ
อันนั้นมันหาไม่ยากหรอกมามา
มาแล้วมาแล้วครับป๋าโก้คนโก้สุริโยบ้านทา
เพราะว่าผู้จะเอาของ ยืนตาแล้วพอเด็ก
นับมือสิโก้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีว่าซั่น <laughs> เออ
พอ ไอ้มุ้ยไอ้มุ้ย เสียเลี้ยงบ่
ครับผม โอ้พี่น้องตอนนี้5 โมงครับ
เอาเลี้ยงดีพอ
5 โมงครึ่งครับพี่น้องครับอัปเดตครับเวทีสาวน้อยครับมื้อนี้ครับ งานฟรีเด้อพี่น้องครับอาญะคือเก่าล่ะครับ ผม
จังน้อยเนี่ยมันไปสอบเองที่มาซอยอีกน้อยที่ไว้
อาญะคือเก่าเหมือนแหละ สาดเสื้อก็คือเต็มแล้วครับ ผมเต็มเบิดแล้วครับสาดเสื้อ
ระดับใส่อ่อนพระอาจารย์ก็เราไม่ได้
สาดเสื้อเต็มหมดแล้ว เวทีสาวน้อยก็พร้อมแล้วเด้ครับเหลือแต่เอา ป้ายไฟสาวน้อยขึ้นนี่ก็คือจบแล้วครับ
เสียบอก
มื้อนี้แล้วเร็วเพราะว่า
แม่ผู้ซอยตัว
เดินทางมา30-40 โลบ่ไกลครับพี่น้องครับ
โอเคบ่ครับ ถึงรุ่นบ่
ครับ มื้อนี้ครับสถานที่ก็ถือว่า
เอาถูกต้องนะครับใครได้เสีย
ก็ พอใช้ได้ครับ โอเคอยู่ครับ บ่ถือว่าแคบเกินไปหรือว่าถือว่ากว้างเกินไปก็ถือว่า คันเขามาเบิดนี่ นั่งอยู่นี่ก็ห่วย
บอกเพื่อนเอาศาสตร์น้ำศาสตร์ขมอน
ผมว่าได้อยู่แล้ว7-8,000 คนครับ
ให้เพื่อนเอาศาสตร์ขมอนพร้อม มันจะค่อยลงโต
ขนาดกันเนาะกันสำบายสำบายกับประมาณ 4,000 คนก็น่าจะโอเคครับ 3,000 4,000 คนเนี่ย
อ่ะ ครบหาบ่ เช็คครับก่อนที่ไป
บรรยากาศก็ ครึ้มแน่ครับพี่น้องครึ้มแน่แดดแน่ครับ เมื่อเช้าผมออกจากบ้านงานเมื่อคืน กลับบ้านอุ้มจานเนาะครับนะ
สวยไหม
ก็มีลิ่นนิดๆครับ แต่ว่าบ่ถึงกับ เม็ด2เม็ดดีละ3-4 เม็ดที่กระจกผมว่าห่วยฝนสิตกบ่ว่าซั่น บ่มีครับมาฮอดนี่ก็บ่มีครับ
พอลองเท่าได้หน่อยเบิดพอดี
บ่มี ปลอดฝนครับสาวน้อยปลอดฝนมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆครับ
ลองเท่าแก่ยังบ่
จังหวัดอุดรครับมื้อนี้ครับอำเภอกุมภวาปีครับ งานบุญผะเหวดครับบุญผะเหวดครับพี่น้องครับ
ไปให้ซิดผู้นั้น ลงไปหนึ่งหลอด
อันนี้คือเก่าละคนแรงครับ งานฟรีครับ เมื่อคืน
ห้าเพิ่นได้เตรียม
กระจนบ่มีหม่องอยู่พี่น้องป๋าโก้ไปถ่ายคลิป
เอาใส่ซิดเลยครับหนึ่งอัน
ให้ FC ได้เบิ่ง
แก้ตัวได้เตรียม
เข้าไปคนเบิ่งเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อครับเมื่อคืนนี่ งานเมื่อคืนนี่ป๋าโก้ถ่ายไว้หลายคลิปอยู่ครับผมยอดวิวยังบ่ดีเลยครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็เข้าไปเบิ่งป๋าโก้ ให้แหน่เด้อครับให้ยอดวิวมันไหลแหน่ครับ ยอดวิวบ่ค่อยดีปานใดครับ
ใหม่ๆในท้องบ่
<laughs> ฝีมือบ่ได้บ่คุณภาพบ่ได้บ่ FC เลยบ่เบิ่งให้ครับผม
นอนไปมันเซ็ตกูแล้วมาเนี่ย เอาเดี๋ยวกรรมการจะแก้ตั้งให้ชัว
โอ้แน่นอนแท้น้อนี่ครับ
ให้สิทธิ์ที่ว่า
นายเอียง ขับรถกลัวพร้อมเพิ่นเฮ็ดคอนวอยพร้อมพี่น้อง
ไปไหม ถึงเดียง ถึงท้องให้ ไหม
สาดเสื้อเต็มเบิดแล้วพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับทุกสิ่งทุกอย่างคือ พร้อมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง ครับพร้อมที่จวดจาดฟาดบึ้มแล้วครับ FC ครับ เบียร์ เบียร์ ฝรั่งฝรั่ง แม่นฝรั่งบ่นะ ฝรั่งฝรั่ง บักซีดา พี่น้องบักซีดามาปูสาด มันแม่นอยู่บ่ เมียเพิ่นพามาปูสาดบ่ พี่น้อง เพิ่นมาสำรวจหยังน้อ คุยเป็นบ่ล่ะคุยกับแฟนฝรั่ง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> โอ้ มาแนวใดครับมาปูสาดบ่ครับหรือมา
อยู่บ้านนี่แหละจ้ะ
อยู่บ้านนี่บ่
แม่นค่ะ
มาจองบ่มาจองที่นั่งบ่โอ้
แม่น มาแต่เช้าๆแล้ว
โอ้มาแต่เช้าๆแล้วครับใช่ละได้สาดหม้องใดล่ะ
นี่
ห่วยคือมาลิงใส่แท้แต่ละ
พื้นนี่แหละกับ พื้นนั่นแล้วกับพื้นนั่นแล้วพื้นนั่นพื้นนั่น
ฮะ โอ้ บ่ได้นั่งเลยครับอยู่นี่
<laughs> มันค่อยลุกง่ายค่ะเพราะว่าลุกเต้นอยู่แล้ว
โอ้นั่นล่ะจังว่าผมว่ามันสิบ่ได้นั่งครับอยู่นี่โอ้คือมีชาวต่างชาติมานำครับ
แฟนจ้ะ
โอ้เพิ่น
เรามักเบิ่งหมอลำ
หวยเราเบิ่งเป็นบ่เราเว้าอีสานได้บ่
เอาเบิ่งเป็น ปีที่แล้วเราก็เบิ่งสาวน้อยอยู่วัดจอมศรี
บ่เราเว้าสาวน้อยโอ้เราเว้าไอ้ไทยได้อยู่บ่
เว้าบ่ได้จ้ะ
โอ้แต่ว่าฟัง
ฟังได้อยู่
ฟังออกแน่
เพราะอยู่นำกันมา13 ปีแล้วจ้ะ
โอ้ประเทศใด
คนรัสเซียจ้ะ
โอ้รัสเซียโอ้พี่น้องเอ้ยฝรั่งรัสเซียเด้อพี่น้อง มักเตยเสด็จครับมื้อแลงเรามาเบิ่งเราฟ้อนหน้าฮ้านล่ะ
เรามากันเบิ่งเต้นโชว์จ้ะ
<laughs> โอ้มักเต้นโชว์ครับผม
แล้วมาป่วยเล่าเนี่ย
ครับผมโอ้ แฟนเพิ่นครับ รัสเซียครับโอ้แน่นอนหลายครับ
มาจอบสาดซื่อๆไปแห่ต่อกันจ้ะ
มาจอบศาสตร์ครับผมขอบคุณครับ ฝรั่งรัสเซียพี่น้อง ครับ <laughs> รถแห่รถแห่พี่น้องรถแห่ ตึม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 อยู่บน <laughs> โอ้บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องครับ นี่แหละครับบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะครับต้นชนบทก็บ่ถึงกับว่าบ้านนอกบ้านนาคือเอิ้นชนบทเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ ช่วงนี้ก็สิบุญเดือน3เดือน4บุญพระเวทเฮานี่แหละครับผม พระอาทิตย์กำลังสิตกดินครับพี่น้องครับบรรยากาศกำลังโอ้แดดร่มลมตกพี่น้องครับ อยากให้พี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศเนาะครับพี่น้องทำงานอยู่ต่าง ถิ่นเนาะพี่น้องเนาะกรุงเทพแน่ปริมณฑลแน่เนาะโอ้นี่ล่ะ กลับมาเอาบุญบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ บางคนก็มาได้บางคนก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นบุญประเพณีแบบอีสานเฮาครับผม มื้อแลงมีไลฟ์สดเด้อพี่น้องครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับผม เข้าไปติดตามได้ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับผม ป๋าโก้มีเพจเลยเด้อพี่น้องครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official เข้าไปค้นหา เข้าไปติดตามให้นะครับ บางครั้งถ้าไลฟ์ช่องยูทูบบ่ได้นี่ ผมสิเข้าไปไลฟ์ในเพจเด้อครับ เพราะว่าไลฟ์ในเพจนี่ภาพสิชัดเจนกว่าครับผม เนาะพี่น้องเนาะครับ คนติดตามจักคนบุ พอสองคนหรือยังบุครับ <laughs> เพิ่งเปิดได้มื้อเดียวครับ สองมื้อครับ เข้าไปเด้อครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official คือกันนี่ครับ เป็นแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปค้นเลยครับผม ค้นหานี่ครับ กดติดตามให้แน่ครับพี่น้อง จัก 10 คน 20 คน กำลังสิไล่อัพครับวิดีโอให้ FC ป๋าโก้ FC สาวน้อยได้เบิ่งกันนะครับ ฝากครับเพจเฟซบุ๊กป๋าโก้ลำเพลิน Official เนาะพี่น้องครับ เอาละครับ งานนี้ครับผม ถือว่างานบุญประจำปีเนาะพี่น้องเนาะ บุญมหาชาติครับ อยู่นี่วัดเพิ่น โอ้ งามเลยพี่น้องครับ ติดถนนสี่เลนครับ เส้นขอนแก่นครับ ถนนสี่เลนขอนแก่นอุดรเนาะพี่น้องเนาะครับ อยู่ถนนมิตรภาพนี่แหละครับผม ถนนมิตรภาพนี่ครับ ป๋าโก้ก็ผ่านไปผ่านมาครับ ขับรถทัวร์นำเที่ยวเข้าประเทศลาว มาเวียงจันทน์ก็ผ่านอยู่เรื่อยๆ ก็บ่นึกบ่ฝันล่ะครับ ว่าสิได้มาเดินสายกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บัดสิซ้ำ <laughs> เอ้า ครับผม ม่วน ม่วนไปหน้าคือว่าล่ะครับ ม่วนไปหน้าครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับ กดซับสไครบ์เนาะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วครับ ซอยไลค์เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังให้ป๋าโก้แหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ